ล้อมา ผมจะลองแพนสิบล้อท่านผู้ชม ผมจะลองแพนสิบล้อดู นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆนะครับ นานาอาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแพนกล้อง แพนกล้องในรถนี่ครับในรถ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ยากแล้วสำหรับเลนเลนเลนซูมระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย เนี่ยครับอ่าอันนี้ยิ่งยากเข้าไปอีก คือผมจะมานั่งถ่ายในรถเนื่องจากว่าฝนตก ก็คือนู่นด้านหน้า ด้านหน้าตรงนู้นนะครับผม ผมจะส่องกล้องออกไปอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ อ่าถ่ายรถเวลารถวิ่งเข้ามาท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะติดกล้องไว้มุมนี้ อึ๊บ อ่ะมา ลุยกัน ก็คือปกติผมถ่ายด้านข้างของรถใช่ไหม แต่คลิปเนี้ยผมจะมาถ่ายรถวิ่งเฉียงเข้ามาหาเรานะครับ วิ่งเฉียงเข้ามาหาเรา ก็เนี่ยครับ มาดูว่าเราจะได้ภาพแผนกล้อง รถแบบวิ่งเฉียงด้วยเลนส์ซูมระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย มันจะได้ไม่ได้นะครับ มาดูผลลัพธ์ด้วยกัน เอาเป็น speed ที่สัก แปดสิบ ครับ speed ที่ แปดสิบ มันมีสิบล้อมา ผมจะลองแพนสิบล้อท่านผู้ชม ผมจะลองแพนสิบล้อดู นี่ ว้าว ก็ประมาณนี้ครับ แพนกล้องเฉียงเข้าหาเราอยู่ในรถ ได้ภาพประมาณนี้จากกล้อง Nikon D เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็เลนส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย ภาพแต่ละภาพคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำออกไป มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ฉะนั้นแล้วการถ่ายภาพแต่ละภาพหรือคลิปแต่ละคลิปเนี่ย มันมุมมองไม่เหมือนกัน ชอบลักษณะนี้ก็ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube อรรถพลวงศาหรัตน์ด้วยนะครับ ส่วนพี่น้องใน TikTok นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe ในช่องนี้สำหรับคลิปนี้ก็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 ประมาณนี้ครับ รอชมคลิปต่อไปผมจะไปถ่ายอะไร สวัสดีครับ ไป เดินทางเสร็จภารกิจนะครับ เราก็ไป ไปหาอะไรกินดีกว่า